ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้มาแชร์ปัญหานะครับ แล้วก็วิธีการแก้ไขนะครับ ของการใช้พวงมาลัยนะครับ กับกับเกม Forza Horizon นะครับ ปัญหาที่เจอคือ Force Feedback มันจะแปลกๆนะครับ คือปกติเนี่ยถ้าเป็นเกมอื่นเนี่ย เวลาเลี้ยวใช่ไหมครับ มันจะมีแรงดึงเข้ากลางนะครับ แต่ของ Forza เนี่ย เวลาเลี้ยวปุ๊บ แรงมันดึงออกข้างนะครับ ก็คือยิ่งเลี้ยวเนี่ย มันก็จะมีแรงดึงออกข้างนะครับ แล้วก็ เวลาไปปรับข้างในเนี่ยมันมีเมนูให้ปรับนะครับ มันจะมี invert force feedback อยู่ ปรับยังไงก็ไม่ไม่ได้ครับ ก็ไม่รู้นะของผมเป็นอย่างนี้นะ ของผมมันเป็นพวงมาลัย ที ห้าร้อย นะครับ ใครที่ใช้ ผมเห็นคนใช้ ที สามร้อย เนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับ มีเป็นนะครับ แต่ของ Logitech ไม่แน่ใจเป็นหรือเปล่านะครับ ก็พอดี ตอนนี้เจอวิธีการแก้แล้วก็แก้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้ได้แล้วนะครับ ถ้าใครมีปัญหาเหมือนกันเนี่ยก็ใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับ ไปลองดูนะครับ วิธีการแก้ไขนะครับ เข้ามาที่ Steam นะครับ แล้วก็ ที่ Forza นะครับ มากดนี้ กดคลิกขวานะครับ แล้วก็ Property นะครับ แล้วก็ไปที่ Local File นะครับ คือเราจะไปที่ Directory ของเกมนะครับ ไปที่ Browse นะครับ อพอมาถึงแล้วเนี่ย เข้ามาที่ Media นะครับ อันนี้เป็น Directory ของ Forza แล้ว หรือใครจะกดเข้ามาธรรมดาก็ได้ เข้ามาตามลิงก์นี้นะครับ Steam Steam App Common Forza Horizon สี่ นะครับ แล้วก็มาที่ Media นะครับ แล้วก็มาที่ไฟล์ Input Mapping Profile นะครับ มันจะเป็นไฟล์จุด zip อยู่นะครับ แตกแตก zip ออกมานะครับ อพอแตก zip ออกมาปุ๊บ อันนี้ผมผมทำไปแล้วนะ ผมแตกมาแล้วอันนี้แบบแตกปุ๊บมันจะเป็น โฟลเดอร์อยู่นะครับ Input Mapping Profile ครับกดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เลือก เข้ามาดูที่ Default Raw Game Controller Mapping นะครับ แล้วก็เลือกพวงมาลัยของตัวเองนะครับ อย่างของผมเนี่ยมันเป็น ที ห้าร้อย นะครับ ของผมเป็นตัวนี้นะ ก็กดเข้าไปดูนะครับ ใช้ Notepad ก็ได้นะครับ หรือโปรแกรมพวก Editor ทั่วไปนะครับ จะเห็นว่ามันมี config ของตัว พวงมาลัยอยู่นะครับ ที่ต้องการแก้เนี่ย แก้นิดเดียวครับ เข้าไปเติมข้างหลังตรงนี้นะ เข้าไปเติมตรงนี้นะครับ มันจะเป็นอยู่ในส่วนของ Raw Game Controller Input Mapping Profile นะครับ เข้าไปใส่ข้างหลังเนี่ย D input นะครับ force feedback invert exit นะครับ exit เท่ากับ true เนี่ยเข้าไปใส่แค่ตรงนี้นะครับ เพิ่มเข้าไปนะครับ เติมเติมพารามิเตอร์ตรงนี้เข้าไปนะครับอ่าแค่นี้ พอแก้เสร็จปุ๊บ ก็ zip ทั้งหมดนะครับ zip กลับไปนะครับ คือแก้แล้วก็ zip กลับไปให้มันเป็นไฟล์เหมือนเดิมเนี่ยแหละ อ่าแล้วก็ให้มันสุดท้ายให้มันมาอยู่เป็นไฟล์ ไฟล์นี้เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเราเราแก้ใน zip เนี่ยแล้วเราก็ zip เราแก้ไฟล์ใน zip แล้ว unzip ออกมาแล้วก็แก้ไฟล์แล้วก็ zip กลับไปนะครับ อ่าแค่นี้แหละนะครับ แล้วก็เข้าเกมไปนะครับ ของผมมันแก้ได้นะ พอเข้าเข้าไปปุ๊บ พอเล่นปุ๊บมันก็หายนะครับอ่าก็ลองลองไปทำมาดูนะครับ ถ้าถ้าใครเจอปัญหาเหมือนกันนะครับ อ่าโอเค ก็คลิปนี้ผมฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ